สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Nuchanard Viriyapuree รหัสนักศึกษา 6350110012 สาขาการจัดการสารสนเทศและคอมพิวเตอร์ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนเรื่องการจัดสรรหมายเลข subnet สำหรับเครือข่าย LAN นะคะ โดยมีโจทย์ก็คือผู้บริหารเครือข่ายของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง มีความต้องการจัดสรรหมายเลข IP ให้กับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ในมหาวิทยาลัยหรือว่า LAN นะคะ ผู้บริหารเครือข่ายพบว่ามีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ต้องการเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ภายในมหาวิทยาลัยอยู่ 3 อาคารเท่านั้นคือ อาคารเรียนรวม อาคารสำนักงาน และอาคารหอพักนักศึกษา ผู้บริหารเครือข่ายยังพบว่ามีปริมาณการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมกันในแต่ละอาคารจำนวนสูงสุดถึง 1,000 เครื่อง ผู้บริหารเครือข่ายกำหนดให้มีการใช้ DHCP Server ในการจัดสรรหมายเลข IP ในเครือข่ายอย่างอัตโนมัติ ผู้บริหารเครือข่ายต้องการแยกเครือข่ายย่อย หรือ subnet ออกเป็น 3 subnet ให้กับแต่ละอาคาร อาคารละ 1 subnet และยังต้องการใช้งานหมายเลข IP address ใน class C เท่านั้น หมายเหตุนะคะ ช่วงของหมายเลข IP address ใน class C ที่เป็น private IP address คือ 192.168.0.0 ถึง 192.168.255.255 หรือ 192.168.0.0/16 ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมาเริ่มข้อแรกที่เราจะทำกันเลยนะคะ โดยโจทย์นะคะก็จะมีว่าจงแสดงการหาค่า subnet mask ในรูปของตัวเลขฐาน 2 และตัวเลขฐาน 10 กำหนดให้ทั้ง 3 subnet นะคะ มีค่า subnet mask เหมือนกันนะคะ ค่ะ จากโจทย์นะคะ host ที่ให้มาก็คือ 100 เครื่องนะคะ แล้วก็เขียนไปเลยค่ะ host นะคะเท่ากับ 1,000 เครื่องนะคะ พูดผิด ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะหาจำนวนบิตจาก host นะคะ หาจำนวนบิตจาก host ID นะคะ ก็จะเป็น 2 ยกกำลัง 10 เท่ากับ 1024 ค่ะ แล้วก็เวลาเรานำไปใช้จริงนะคะ เราจะหักไป 2 จำนวนนะคะ ก็จะเป็น 1,224 1,024 นะคะ ลบ 2 ค่ะ ก็จะเป็น 1,022 นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาหาเลขฐาน 2 ค่ะ ก็จะได้เป็น 1 1 1 1 1 1 1 1 นะคะ ก็จะเป็น 8 ตัวนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็จะเป็นจุด 1 1 1 1 1 1 1 1 8 ตัวเหมือนเดิมนะคะ และก็จะเป็น 1 1 1 1 1 1 0 0.00 ก็จะเป็น 8 ตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ว่า 1 นี้นะคะ ก็จะมี 8 บิตค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น 8 บิตค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น 6 บิตค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือจำนวน host ค่ะ ก็คือ 10 บิต ก็จะเห็นได้ว่า subnet นะคะ ทับ 22 นะคะ มี 1 ทั้งหมด 22 บิตนะคะ ส่วน 0 นะคะ ก็จะมีเท่ากับ 10 บิตค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาหาค่า subnet mask ค่ะ เราจะมาหาค่า subnet mask กันนะคะ ก็จะได้เป็น 255 ค่ะ ถ้ามี 1 ทุกตัวก็จะเป็น 255 นะคะ ก็จะจุด 255 ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเราก็จะมาคิดกันค่ะ ก็จะเป็น 2 ยกกำลัง 7 คูณ 1 บวกด้วย 2 ยกกำลัง 6 คูณ 1 ค่ะ บวกด้วย 2 ยกกำลัง 5 คูณ 1 บวกด้วย 2 ยกกำลัง 4 คูณ 1 บวกด้วย 2 ยกกำลัง 3 คูณ 1 ค่ะ บวกด้วย 2 ยกกำลัง 2 คูณ 1 ก็จะมี 6 ตัวนะคะ แล้วก็จะได้เป็น 128 บวก 64 บวก 32 บวก 16 บวก 8 บวก 4 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 252 นะคะ ดังนั้นนะคะ subnet mask ของเราก็จะเป็น 255.255.252.0 นั่นเองค่ะ ค่ะ โจทย์ข้อที่ 2 ต่อมานะคะ มีโจทย์ว่าจงแสดงการหาจำนวน subnet ที่เกิดขึ้นทั้งหมดใน class C จากการใช้ subnet mask ในข้อที่ 1 นะคะ โดย class C มีหมายเลขกำหนดก็คือ 192.168.0.0 อันนี้นะคะก็คือหมายเลข class C ที่กำหนดไว้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น host ที่ได้มาจากข้อที่ 1 เมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะ ส่วนเรานะคะก็จะมาหาตรงนี้กันค่ะ ก็คือ Net ID นะคะ จำนวน subnet ที่จะเกิดขึ้นใน class C นะคะ ก็จะมี 0 0 0 0 0 0 0 0 0 1 0 0 0 0 1 0 0 0 0 0 1 1 ไปจนถึง 1 1 1 1 1 1 นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือ subnet mask ทั้งหมดที่เป็นไปได้ค่ะ ค่ะ โดยเรานะคะก็จะใช้สูตรก็คือ 2 ยกกำลัง 6 ค่ะ เท่ากับ 64 ค่ะ ดังนั้นนะคะจำนวน subnet ที่เกิดขึ้นทั้งหมดใน class C นะคะ เท่ากับ 64 ค่ะ ค่ะ ในข้อที่ 3 นะคะ ก็จะมีโจทย์ว่าจงแสดงการหาช่วงหมายเลข IP address ของ 3 subnet จาก subnet ทั้งหมด และจงเติมข้อมูลเกี่ยวกับหมายเลข IP address ของ 3 subnet ลงในช่องว่างของตารางต่อไปนี้นะคะ หมายเหตุก็คือ subnet ที่ 0 1 และ 2 ถูกเป็น subnet ของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ในอาคารเรียนรวม อาคารสำนักงาน และอาคารหอพักนักศึกษาตามลำดับนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือตารางตัวอย่างนะคะ ที่เราจะต้องเติมข้อมูลเข้าไปก็จะมี subnet number 0 1 แล้วก็ 2 ค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือ 192.168.x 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 ตรงนี้ก็จะเป็น 8 ตัวนะคะ อันนี้คือ subnet ที่ 0 นะคะ ก็จะเป็น 0 0 0 0 0 0 ตรงนี้ก็จะเป็น 0 0 นะคะ อันนี้ก็จะเป็น 0 0 0 0 0 0 0 นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น 0 0 0 0 0 1 0 0 0 0 1 0 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 1 1 นะคะ แล้วก็ 1 1 1 1 1 1 1 1 นะคะ ค่ะ subnet ที่ 0 ก็จะเป็น 192.168.0.0 นะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะเป็น 0 หมดเลยนะคะ ส่วน broadcast นะคะ broadcast ที่ 0 นะคะ ก็จะเป็น 192.168 นะคะ .255.255 นะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะก็จะเป็น 1 หมดเลย ต่อมานะคะ IP นะคะ เท่ากับ 192.168.0.1 ถึง 192.168.3.254 นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำ subnet ที่ 1 ค่ะ ก็จะเหมือนเดิมนะคะก็คือ x x ตรงนี้จะเป็น 8 ตัวนะคะ ค่ะ subnet ที่ 1 นะคะ ก็จะเท่ากับ 192.168.2 ยกกำลัง 2 นะคะ ก็คือ 4 นั่นเองค่ะ แล้วก็จุด 0 นะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะเป็น 0 หมดเลย ก็จะต้องเป็นจุด 0 นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ broadcast ค่ะ broadcast ที่ 1 นะคะ ก็จะเท่ากับ 192.168.7 นะคะ 7 ตัวนี้นะคะก็จะมาจาก 2 ยกกำลัง 2 บวก 2 ยกกำลัง 1 บวก 2 ยกกำลัง 0 นะคะ แล้วก็จุด 255 ค่ะ IP นะคะก็จะเป็น 192.168.4.1 นะคะ ถึง 192.168.7.254 นะคะ ค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็น subnet ที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น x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  ก็จะเป็น 0 0 เหมือนเดิมค่ะ 0 0 0 0 0 0 0 0 1 1 1 1 1 1 1 1 1 แล้วก็ subnet นะคะ subnet ที่ 2 นะคะ ก็จะเท่ากับ 192.168.8.0 นะคะ 8 นี้ก็จะมาจาก 2 ยกกำลัง 3 นะคะ ส่วน 0 ตรงนี้ก็จะเป็น 0 ก็เลยเป็น 0 นะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ broadcast นะคะ broadcast ที่ 2 เท่ากับ 192.168.11 นะคะ 11 ก็จะได้มาจาก 2 ยกกำลัง 3 บวก 2 ยกกำลัง 2 บวก 2 ยกกำลัง 1 บวก 2 ยกกำลัง 0 นะคะ แล้วก็จุด 255 ค่ะ ที่จุด 255 นะคะ เพราะตรงนี้นะคะเป็น 1 หมดเลยค่ะ ก็เลยเป็นจุด 255 นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ หมายเลข IP นะคะ เท่ากับ 192.168.8.1 ถึง 192.168.11.254 ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาเขียนลงในตารางกันเลยนะคะ ค่ะแล้วก็จะมาเอาข้อมูลทั้งหมดที่เราคิดไปเมื่อสักครู่นะคะ ลงมาเขียนในตารางค่ะ Subnet number 0นะคะ เราก็จะมาเริ่มที่ subnet ที่ 0 นะคะ subnet address นะคะก็จะเป็น 192.168.0.0 ค่ะ ส่วน number ที่ 2 นะคะ หรือว่า subnet ที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น 192.168.4.1 ค่ะ นี่นะคะที่เราทำไว้เมื่อกี้ .4.1 นะคะ ส่วน subnet ที่ 3 นะคะ เอ้ย subnet ที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น 192.168.8.1 นะคะ แล้วส่วนในช่อง host address นะคะ ก็จะเป็น เราก็จะมาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ subnet ที่ 0 นะคะ ก็จะเป็น 192.168.0.1 ถึง 192.168.0.254 นะคะ ก็นำมาเขียนเลยค่ะ ส่วนในช่องของ subnet ที่ 1 นะคะ ก็จะเป็น 192.168.4.1 ถึง 192.168.7.254 นะคะ ค่ะ ในช่องของ subnet ที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น 192.168.8.1 ถึง 192.168.11.254 นะคะ เราก็จะมาเขียนลงไปในตารางเลยค่ะ ค่ะ ในช่องต่อไปนะคะก็คือ subnet address with CIDR นะคะ เราก็จะมาเขียนกันเลยค่ะ ก็คือ 1 ในของ subnet ที่ 0 นะคะ ก็จะเป็น 192.168.0.0/22 นะคะ ส่วนของ subnet ที่ 1 นะคะ ก็จะเป็น 192.168.4.0 นะคะ ทับ 22 เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น subnet ที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น 192.168.8.0/22 นะคะ ส่วนในช่องของ broadcast address นะคะ ก็จะมาเขียนเป็นของ subnet ที่ 0 นะคะ จะเป็น 192.168.3.255 นะคะ ในส่วนของ subnet ที่ 1 นะคะ ก็จะเป็น 192.168.7.255 นะคะ ในส่วนของ subnet ที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น 192.168.11 หรือ .11.255 นะคะ ค่ะ ส่วนในข้อที่ 3 นะคะ ก็ได้คำตอบประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ